ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ IceStyle Channel นะครับผมกับคลิปแนะนำ deck ในวันนี้นะฮะ ในคลิปในวันนี้นะฮะ ก็เป็นอีกหลายๆคนนะครับที่แบบมีคอมเมนต์มานะว่าเฮ้ยพี่อยากให้แนะนำแบบ อาร์เซอุสคู่กับนั้นคู่กับนี้นะฮะ ที่แบบหลายๆคอมเมนต์ก็แบบโคโคบ้างแหละ หรืออะไรหลายๆอย่างนะฮะ ก็เห็นก็เห็นเห็นอยู่นะฮะงั้นก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้ซอฟซีจริง แนะนำหน่อยก็ได้อาร์เซอุสคู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่า channel เรานะครับเราจะไม่แนะนำอาร์เซอุสคู่กับตัวที่มันเก่งๆแล้วก็แบบคนอื่นเขาเล่นกันนะครับผมแล้วผมจะมาแบบฉีกนะครับผมจะมาฉีกเลยนะฮะฉีกแบบฉีกกระจายเลยนะฮะผมจะมาแนะนำอาร์เซอุสคู่กับฟลายกอน V นะฮะก็จะแบบว่า <laughs> เป็นตัวที่ค่อนข้าง underrated นะครับ underrated ก็คือแบบไม่ค่อยมีคนสนใจนะครับแบบคนมองข้ามนะครับผมหลายๆคนเรียกว่าทุกคนดีกว่านะครับเรียกว่ามองข้ามฟลายกอน V ไปเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะทำให้ฟลายกอน V มีชื่อให้ได้นะครับในคลิปนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดู deck list กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็มี อาร์เซอุส V Star นะครับสามใบ อาร์เซอุส V สามใบ ฟลายกอน V สองใบ กาลาธันเดอร์ V หนึ่งใบ เนโอแลนด์ V หนึ่งใบ โคแบ็ก V หนึ่งใบ วัตะชิรกะ V หนึ่งใบ สเปียร์แบบจู่โจมครั้งเดียวสองใบ โนก็จิหนึ่งใบ แล้วก็มานาฟี่หนึ่งใบนะฮะ พลังงานนะครับผมพลังงานจะมีพลังงานพื้นฐานต่อสู้หกใบ พลังงานพื้นฐานพืชสามใบ แล้วก็ ดับเบิลเทอร์โบเอนเนอร์จี้ สามใบนะครับ ไอเทมนะครับจะมีควิกบอลสี่ใบ ไฮเปอร์บอลสี่ใบ ส่งต่อพลังงานสองใบ คันเบ็ดธรรมดาหนึ่งใบ สับเปลี่ยนโปเกมอนหนึ่งใบ เข็มขัดแห่งความแน่วแน่สองใบ ลูกโป่งสองใบ แล้วก็เทรนนิ่งคอร์ดสามใบ แล้วก็ทางหิมะ สู่ยอดเขาหนึ่งใบนะครับ support นะครับจะมีแมรี่สองใบงานวิจัยศาสตราจารย์สามใบคำสั่งของบอสสามใบคิบานะหนึ่งใบ ความใส่ใจของเซเลนหนึ่งใบ แล้วก็มาตรารูปแบบการโจมตีจู่โจมครั้งเดียวสองใบนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นนะฮะ แน่นอนครับวิธีการเล่นกับ deck นี้นะครับเราจะ เปิดมาด้วย อาร์เซอุส V Star แน่นอนนะครับในการโจมตีแล้วก็เติมจี้ให้กับโปเกมอน V ของเรานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอาร์เซอุส V Star กันเลยละกันนะครับ อาร์เซอุส V Star ครับมีท่าโจมตีที่สามจี้ใสนะครับตีสองร้อยนะฮะเมื่อโจมตีแล้วเนี่ยสามารถเลือกพลังงานพื้นฐานได้สูงสุดสามใบจาก deck เรานะครับมาติดที่โปเกมอน V ตามชอบนะครับผมก็คือเอามาเติมตัวตีตัวต่อไปนะเรานะครับตัวแบบตัวหลักอีกตัวหนึ่งของเรานะครับในการโจมตีครั้งต่อไปนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีพลัง V Star นะครับเป็นความสามารถนะฮะ ก็เพราะว่าเมื่อเมื่อใช้แล้วนะครับผม สามารถเลือกการ์ดที่ชอบนะครับสูงสุดสองใบนะครับจาก deck เอาขึ้นมือนะครับผมก็คือไม่ต้องให้ฝั่งตรงข้ามดูด้วยนะเอาสองใบแบบขึ้นมาเลยสองเลือกใบสองใบนะฮะ ก็นั่นแหละต้องการอะไรก็เอาขึ้นมาตามนั้นเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะเราจะเปิดมาด้วย อาร์เซอุส VSTAR นะครับในการโจมตีแล้วเติมจี้ก็เป็น basic ทั่วไปนะครับของ deck อาร์เซอุส VSTAR นะครับที่ทุกคนต้องทำนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวโจมตีที่จะมารับช่วงต่อจาก อาร์เซอุส VSTAR กันนะครับ ก็จะมีนี่เลยนะครับผมพระเอกของ deck เรานะครับ ฟลายกอน V นะครับผมกับกาลาทันเดอร์ V นะครับกาลาทันเดอร์ V เนี่ยเดี๋ยวค่อยพูดนะฮะเดี๋ยวมาพูดฟลายกอน V กันก่อนนะครับ ฟลายกอน V เนี่ยเราเอามาใช้ท่าที่สองนะครับผมใช้จี้พืชหนึ่งนะครับแล้วก็ จี้ต่อสู้สองแล้วก็จี้ใส่หนึ่งนะครับตีหนึ่งร้อยหกสิบบวกนะครับแล้วก็ มีเอฟเฟกต์นะครับถ้าโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับเป็นโปเกมอน vmax นะครับการโจมตีนี้นะครับจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยหกสิบเมื่อทำเช่นนั้นแล้วนะครับเลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้ ทิ้งสามลูกนะครับก็ ถ้าเขาเป็นโปเกมอน vmax เนี่ย ฟลายกอน V ของเราเนี่ยก็จะตีสามร้อยยี่สิบ ดาเมจเลยเดียวนะฮะคือแบบ big damage แล้วก็สามารถน็อกเอาท์โปเกมอน vmax ได้ได้เลยอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับเลือดของโปเกมอน vmax เนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบนะครับจะมีแค่ตัวสองตัวนะครับที่มันเกินสามร้อยยี่สิบอาจจะมีแบบสามร้อยสามสิบ สามร้อยสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าเรามีเข็มขัดเนาะในการติดให้กับ ฟลายกอน V นะครับมันก็จะสามารถน็อกเอาท์ตัว vmax ได้นะครับโอเค นี่ก็คือตัวโจมตีต่อของ อาร์เซอุส VSTAR นะครับในการโจมตีให้กับเขานะครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งครับก็เป็น กาลา ธันเดอร์ V นะครับผม อ่าตัวนี้นะครับเอามาโจมตีเสริมนะครับเพราะว่า จี้ของเราเนี่ยมีทั้งจี้ ต่อสู้แล้วก็จี้พืชเนาะซึ่ง กาลา ธันเดอร์ V เนี่ยเขาใช้จี้ต่อสู้หนึ่งแล้วก็จี้ใส่สามนะครับตีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มันทำให้กาลา ธันเดอร์ V เนี่ยเอามาอยู่ใน deck นี้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาใช้จี้ต่อสู้นะฮะก็อาจจะสามารถเติมจี้ให้เขาเขาได้เหมือนกันนะหรือเราสามารถเติมจี้จากบนมือให้เขาแค่หนึ่งลูกก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะต้องมีโปเกมอน V นะครับ อยู่บนกระดานสักสามตัวนะครับกาลา ธันเดอร์ V เนี่ยถึงจะใช้แค่จี้ต่อสู้หนึ่งลูกนะครับในการโจมตีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยพลังงานไร้สีที่จะเป็นสำหรับใช้ท่าต่อสู้ของโปเกมอนนี้จะลดลงตามจำนวนโปเกมอน V บนกระดานฝ่ายตรงข้ามนะครับก็คือจะเติมจี้ให้กับสองตัวนี้นะครับก็เลือกเอาเลยตามว่าตามสถานการณ์เลยว่า เราควรจะใช้อะไรยังไงนะครับหรือว่าจะเติมให้กับ อาร์เซอุส VSTAR เองก็ได้อีกตัวหนึ่งก็แล้วแต่นะครับผม ก็อยู่ที่ deck ฝั่งตรงข้ามนะครับว่าเป็นโปเกมอนแบบไหนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกสองการ์ดนะครับ ก็จะเป็นสเปียร์นะครับแบบจู่โจมครั้งเดียวนะครับผม หลายๆคนอาจจะงงครับว่าอ้าวสเปียร์มันเป็นร่างสองแล้วมันจะเอาลงสนามยังไงนะฮะแน่นอนครับลงไม่ได้ครับผมเพราะเขาเป็นร่างสองนะมันจะมีตัวพื้นฐานลงก่อนนะที่จะแปลงร่างสเปียร์ได้แต่ว่ามันมีวิธีลัดนะครับผมโดยใช้ การ์ด support นะครับมาตราดรูปแบบจู่โจมครั้งเดียวนะครับผมแต่เงื่อนไขของการ์ดใบนี้นะฮะจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีการ์ดใบนี้บนมือแค่ใบเดียวเท่านั้นนะฮะถึงจะใช้ได้นะครับเมื่อใช้ปุ๊บนะครับเลือกการ์ดโปเกมอนจู่โจมครั้งเดียวหนึ่งใบนะครับจาก deck เรามาวางที่ bench นะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จั่วการ์ดห้าใบ แล้วก็เอา สเปียร์นี่นะฮะจาก deck มาวาง นะครับ แล้วก็เราไม่ใช่แค่แบบ combo แค่แบบเอามาวาง bench แล้วก็จั่วห้าไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ ถ้าโจมตีเขาเนี่ยก็ร้ายกาจมากๆเลยนะฮะ ไปดูที่ท่าแรกนะครับผมเราจะแนะนำแค่ท่าแรกนะครับก็คือเหล็กในปลิชีพนะฮะใช้หนึ่งจี้พืชนะฮะ ถ้าโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับมีพลังงานพิเศษติดอยู่จะทำให้โปเกมอนนั้นหมดสภาพไปเลย คุณจะมี เอช พี เยอะแค่ไหนก็ตามนะฮะแต่ถ้ามีแบบพลังงานพิเศษติดอยู่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พลังพลังงานพื้นฐานอะติดอยู่อะที่ในต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามอะแล้วก็โจมตีไปอะเขาน็อกเลย จะเลือดสี่ร้อย ห้าร้อยก็น็อกเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัว surprise shot นะครับสำหรับ deck นี้นะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับเขาใช้หนึ่งจี้พืชเนาะซึ่งมันลิงก์กับจี้ที่อยู่ใน deck นี้นะครับก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันนะฮะก็เป็นตัว surprise shot ในตอน late game ก็ได้นะครับผมก็ เขาอาจจะตกใจเล็กๆนะฮะ <laughs> แต่ว่าวิธีการเรียกก็อาจจะดูยุ่งยากเล็กน้อยนะครับก็ตามที่บอกไปตามที่แบบ เอฟเฟกต์ของการ support มาตากนะครับเพราะว่าการใช้เนี่ยต้องมีเขาแค่ใบเดียวใน deck เอ้ยไม่ใช่ การใช้เนี่ยต้องมีเขาแค่หนึ่งใบบนมือเท่านั้นนะถึงจะใช้ได้นะ การใช้ก็จะยากหน่อยๆนะฮะแต่ว่า โอกาสใช้มีไหมถามว่ามีไหมมีฮะก็แล้วแต่ gameplay นะตอนนั้น นะครับโอเคนี่ก็คือ ทั้งหมดของ deck อาร์เซอุสไฟกอนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยว่า gameplay เอาไปเล่นแล้วมันจะเป็นประมาณไหนนะครับผมโอเคไปดูกันเลย มาดู gameplay กันครับผมฝ่ายตรงข้ามเป็น deck เอ่อม้าน้ำม้าม้าขาวนะครับผม แล้วก็ไฟก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ ใช้ควิกบอลนะครับเอาอาร์เซอุส V นะครับขึ้นมาวางที่ bench ติดจี้ต่อสู้ไปที่อาร์เซอุสนะฮะแล้วก็ติดลูกโป่งไปที่กาลาทันเดอร์ V นะครับ แล้วก็จบ turn นะครับ ไปฝั่งของม้าขาวนะครับ ใช้เลเวลบอลนะครับ เอาจิมิเลียนนะครับขึ้นมา ติดจี้น้ำไปที่เมสซอนนะครับ แล้วก็ใช้ท่าเรียกเรื่อยๆนะครับผมเอาโปเกมอนพื้นฐานที่เป็นจู่โจมต่อเนื่องนะครับมากสุดสามใบจาก deck มาวางที่ bench นะครับ ก็คือตัวเขาเองนะครับสามตัว แล้วก็มาฝั่งของ ไฟกอนนะครับผม ใช้ไฮเปอร์บอลนะครับ ก็น่าจะเอาอาร์ซูสวิสตาร์นะครับขึ้นมาแปลงร่าง แล้วก็รีทีนะครับเอาอาร์ซูสวิสตาร์ขึ้นไปแล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งหมดมือโจใหม่เจ็ดใบ ติดดับเบิลเทอร์โบจี้นะครับไปที่อาร์ซูสวิสตาร์นะครับแล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับ เอาไฟกอน V นะครับขึ้นมาวาง bench แล้วก็กดท่า V Star นะครับผม search การ์ดสองใบนะครับจาก deck ขึ้นมือ อะไรก็ได้นะฮะ ติด เข็มขัดแห่งความแน่วแน่นะครับไปที่อาซูสวีสตาร์แล้วก็โจมตีนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ ดาเมจ แล้วก็เอาจี้พื้นฐานจาก deck นะครับ มาติดโปเกมอน V ตามทำชอบนะครับผมก็ เอาจี้พืชหนึ่งต่อสู้สองติดที่ไฟกอน V นะครับ แล้วก็ take prize หนึ่งใบ ไปฝั่งของม้าขาวนะครับผม แปลงร่างจิเมเลียนนะครับ search เทรนเนอร์หนึ่งใบ เอาควิกบอลนะครับขึ้นมาแล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับ เอาบาเด็กขี่ม้าขาว V นะครับ ขึ้นมาวางที่ bench นะครับผม แล้วก็แปลงร่างจิมิเลียนอีกตัวหนึ่งนะครับ search เทรนเนอร์หนึ่งใบ เอาควิกบอลอีกหนึ่งลูกนะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับ เอาม้าขาว V อีกหนึ่งตัวนะครับ มาวางที่ bench ติดจี้น้ำไปที่ม้าขาว V ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ความทะเยอทะยานของชิโรนะนะครับเมื่อ turn ที่แล้วนะครับมีโปเกมอนเราหมดสภาพนะครับสามารถจั่วการ์ดตัวบนมือครบแปดไปได้ครับ แล้วก็วางทางหิมะสู่ยอดเขานะครับ แล้วก็จบ turn นะครับผม มาฝั่งของอาร์เซอุสนะครับไฟกอนไฟกอนครับผู้ผิด ติดจี้พืชไปที่ไฟกอน V นะครับ และใช้คำสั่งบอสนะครับผม เอาม้าขาว V ที่มีจี้อยู่ขึ้นมาแล้วก็โจมตีครับสองร้อยสิบ damage เพราะว่ามีเข็มขัดนะครับผม ก็น็อกเอาท์ไปครับแล้วก็เอาจี้มาเติมให้กาลาเทเดอร์ V นะครับแล้วก็ take ไฟไปสองนะครับ มาฝั่งของม้าขาวนะครับผม ติดจี้น้ำไปที่ม้าขาว V นะครับ แปลงร่างจิมิเลียนนะครับ search เทรนเนอร์หนึ่งใบ เอาเครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับขึ้นมา แล้วก็น่าจะใช้เลยนะฮะ เอาม้าขาว vmax นะครับขึ้นมาแปลงร่าง แล้วก็ใช้ชิบานะนะครับผม เมื่อมีโปเกมอนเราหมดสภาพใน turn ที่แล้วนะครับสามารถเอาจี้พื้นฐานจากหลุมนะครับติดโปเกมอนเราหนึ่งตัวนะแล้วก็ search อะไรจาก deck ก็ได้นะครับขึ้นมา เอา เข็มขัดแห่งความแน่วแน่นะครับขึ้นมาติด ที่ม้าขาว vmax นะฮะแปลงร่างอิตาเลียนควิกชูเตอร์นะครับที่เบนซ์ แล้วก็ใช้ Quick Shooter นะครับยิง ยี่สิบ ดาเมจนะครับไปที่ ไฟกอน V นะครับ แล้วก็ ม้าขาวครับโจมตีนะครับผมถอดสองจี้นะครับผมสองร้อยแปดสิบ ดาเมจนะครับ น็อกเอาท์อาร์เซอุส V-Star ไปนะครับ มาฝั่งของไฟกอนนะฮะ ก็โจมตีเลยนะครับถ้าเป็นโปเกมอน vmax ก็จะเพิ่ม damage อีกหนึ่งร้อยหกสิบเป็นสามร้อยยี่สิบน็อกเอาท์ม้าขาว vmax ไปนะครับผมแล้วก็ take ไฟทั้งหมดไปนะ แล้วก็ไฟกอนนะฮะเป็นฝ่ายชนะนะครับผม ก็สำหรับไฟกอนนะครับผมก็เป็นอ่า เป็นโปเกมอนที่ มีท่าโจมตีที่ค่อนข้างเฉพาะทางนะครับเพราะว่า damage จะเป็นสามร้อยยี่สิบ damage ก็ต่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับที่เป็นต่อสู้เป็น vmax นะครับถึงจะโจมตีสามร้อยยี่สิบแต่ถึงจะไม่ใช่ vmax นะฮะการโจมตีหนึ่งร้อยหกสิบก็ถือว่ารุนแรงนะฮะแต่ว่าเขาใช้จี้เยอะไปหน่อยนะฮะการมาของอาร์เซอุสนะครับมันทำให้โปเกมอน vmax หลายๆตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้กลับมาเล่นได้นะครับผมมันทำให้ deck ที่ใช้เล่นเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับผมซึ่ง deck ไฟกอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับผมในการที่เอามาเล่นคู่กับอาร์เซอุสนะครับ ก็ประมาณนี้แหละก็ขึ้นชื่อว่าพระเจ้าอาร์เซอุสนะครับก็คู่กับโปเกมอนตัวไหนก็ได้นะครับที่เป็น V นะครับผมยกเว้นตัวเล็กนะตัวเล็ก อาร์เซอุสไม่คู่ด้วยนะครับต้องเป็นตัวใหญ่ด้วยกันนะครับผมโอเคท้ายคลิปนี้ถ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปแนะนำ deck ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ